โอ้ยทำนิดเดียวอะ เยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆ ก็จะไม่อมน้ำมันด้วยนะคะ เอาแป้งมาเคลือบก่อนแบบนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับปูอัดฝอยหอมเจียว เมนูของว่างกินเล่นทำง่าย ช่วงนี้คุณหนูปิดเทอมทำให้ลูกๆทานหรือทำทานเองที่บ้านนะคะ สูตรทำง่ายกรอบอร่อยมากๆเลย ใช้ปูอัดแบบนี้นะคะ ขั้นตอนเป็นยังไง เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาเตรียมปูอัดกันก่อนนะคะ เจ๊ปานเนี่ยใช้ปูอัดที่มันมี2แบบนะคะ แบบที่เจ๊ปานใช้เนี่ยมันจะเป็นแบบที่เป็นแผ่น แกะออกมาแล้วเมื่อเอาพลาสติกออกเนี่ย เราจะสามารถแกะออกมาเป็นแผ่นแบบนี้ได้ค่ะ เราก็จะแผ่ออกมาแบบนี้นะคะ ส่วนปูอัดอีกแบบหนึ่งมันจะเป็นเส้น มันจะเป็นปูอัดที่แบบว่า ฉีกออกมาเป็นเส้นๆได้ แบบนั้นก็ฉีกเป็นเส้นได้เลยนะคะ แต่ถ้าเป็นแผ่นแบบนี้เนี่ย เราแกะออกมาเป็นแผ่นก่อน แล้วนำมาเรียงทบกันนะคะ เจ๊ปานก็เรียงสีสับหว่างกันค่ะ เวลาหั่นจะได้สีสลับกันสวยๆ เจ๊ปานก็จะหั่นนะคะ หั่นฝอยๆเลย ความหนาเนี่ยตามชอบเลยนะคะ เราจะให้เป็นเส้นเล็กเส้นใหญ่ขนาดไหน แล้วแต่ชอบเลยค่ะ ปริมาณในการทำแต่ละครั้งเนี่ย แล้วแต่อยากจะทานเลยนะคะ มากน้อยแล้วแต่ชอบเลยค่ะ ต่อยอดทำขายได้ด้วยนะคะ ใส่ชามไว้นะคะ สูตรนี้เจ๊ปานใส่หอมเจียวด้วยนะคะ ก็เอาหอมแดงเนี่ยมาหั่นซอยเลยค่ะ อันนี้เป็นหอมแขกเม็ดใหญ่หน่อยก็ซอยให้ละเอียดถี่ๆหน่อยนะคะ ปริมาณที่จะใส่เนี่ยตามชอบเลยนะคะ แล้วใส่หอมผสมลงไปเลยค่ะ เตรียมแป้งแห้งๆสำหรับคลุกทอดนะคะ เจ๊ปานใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์ ใส่เกลือลงไปเล็กน้อย ตามด้วยเหยาะพริกไทยให้หอมหน่อยค่ะ คลุกเคล้าส่วนผสมของแป้งก่อน แล้วนำทั้งหมดใส่ลงไปคลุกกับแป้งเลยนะคะ เนื้อปูอัดที่เปียกๆน้ำหน่อย รวมถึงหอมแดงที่มีความเปียกๆน้ำเนี่ย เมื่อคลุกแป้งแห้งๆเนี่ย เวลาทอดเนี่ย ข้อดีก็คือนอกจากจะทำให้กรอบแล้วเนี่ย ก็จะไม่อมน้ำมันด้วยนะคะ เอาแป้งมาเคลือบก่อนแบบนี้ แถมยังได้รสชาติที่อร่อยด้วยค่ะ คลุกเคล้าทุกอย่างจนทั่วแล้วนะคะ เราก็เอามาใส่กระชอนแบบนี้เลยค่ะ เราจะกรองเอาแป้งแห้งๆออกนะคะ ส่วนที่ไม่ใช้เนี่ยเราก็เอาออกได้เลย แป้งที่เหลือตรงนี้เอาไว้ทอดกรอบครั้งหน้าได้นะคะ เขย่าเขย่าให้ แป้งเนี่ยออกจากเนื้อปูอัดแล้วก็หอมแดงหน่อย แล้วเตรียมทอด เปิดแก๊สไฟกลาง กลางไปทางอ่อนไม่ต้องแรงมากนะคะ ตั้งกระทะ ใส่น้ำมันเลยค่ะ น้ำมันร้อนแล้วนำปูอัดลงไปทอดเลยนะคะ โอ้โห ใช้ตัวที่คีบแบบนี้นะคะ ค่อยๆกระจายให้ปูอัดเนี่ยเขาโดนความร้อนทั่วนะคะ ตอนนี้เนื้อปูอัดเขาขึ้นฟูมากเลยค่ะเพื่อนๆ หอมน่าทานมากเลย ทอดได้ไม่นานนะคะ ปูอัดสีเริ่มเหลืองสุก โอ้โห น่าทานมากเลยค่ะ สีเหลืองสวยน่าทานมากๆ แล้วก็ดูจะกรอบ เท่านี้ก็ปิดแก๊สนะคะ ให้ความร้อนของน้ำมันเนี่ยเขายังระอุอยู่นะคะ แล้วเราก็ตักเอาขึ้นได้เลย โอ้ย ทำนิดเดียวอะ เยอะแยะเลยค่ะเพื่อนๆ สีสันน่ากินมากเลย เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ปูอัดฝอยนะคะ เมนูคุณหนูทานได้ ผู้ใหญ่ทานดี ของว่างกินเล่นทำง่ายค่ะ น่าทานมากๆเลย หอมแดง โอ้โห หอมเจียวนี่หอมมาก ปูอัดก็กรอบกำลังทานเลยค่ะ เพื่อนๆจะใส่ผงเขย่า พวกผงชีส ผงแบบครีมซาวอะไรพวกนี้เพิ่มได้นะคะ แต่เจ๊ปานว่ารสชาติปูอัดก็เยอะแล้ว อร่อยมากเลยค่ะ เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ เพลินมาก อร่อยมากๆเลยค่ะ ถ้าทำเยอะนะคะ ส่วนที่เหลือก็ใส่กล่องหาฝาปิดได้เลย รับรองกรอบทนกรอบนานมากๆค่ะเพื่อนๆ เราจะได้มีของกินเล่น ไม่ต้องไปซื้อเขา ทำเองง่ายๆค่ะ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างนะคะ ปูอัดฝอยหอมเจียว เมนูทำง่าย อร่อย ฝากติดตามครัวอร่อยบายเจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ